มี เอฟ ในการปรับจูนนะครับดียังไงไม่ว่าจะเป็นกล่องเดิมหรือว่ากล่อง API กล่องสามารถจะปรับจูนได้เฉพาะน้ำมันแต่ส่วนผสมที่ออกมาเนี่ยมันพอดีไหมปริมาณน้ำมันมากกว่าอากาศหรืออากาศน้อยกว่าน้ำมันตรงเนี้ยสำคัญไหมสำหรับ AFR จากที่ผมเป็น tuner มาเกือบสิบปีผมว่าค่อนข้างสำคัญไม่ใช่จูนเดานะครับไม่ใช่จูนเพิ่มน้ำมันแล้วไปดูสีหัวเทียนนะครับไม่ใช่ปรับจูนแล้วไปดูกลิ่นของน้ำมันเราจะไม่มีทางรู้เลยถ้าไม่มีเครื่องมือวัด ค่า เอ เอฟ ก็จะเริ่มขยับแล้วนะครับ อ่า ก็จะมาหนาบางหนาบางก็ตามที่เราจูนไว้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างกุ้ง API ผมจะพามาดูเจ้าตัวเครื่องมือที่เอาไว้สำหรับจูนรถนะครับ หรือเอาไว้สำหรับปรับจูนเครื่องยนต์นะครับ ก็คือ AFR Wideband ของ API นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าในเซตอุปกรณ์นั้นมีอะไรกันบ้าง ในเซตอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ชุด ควบคุมหรือ module control นะครับที่เอาไว้สำหรับจะอ่านค่า sensor นะครับ แล้วก็ตัวหัว sensor ที่เป็นชนิด Wideband นะครับพร้อมน็อตติดตั้งอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของสายที่ใช้สำหรับไว้ต่อแบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะเป็น สายที่เอาไว้ต่อกับ Analog Out ที่จะไปต่อเข้ากับเครื่องมืออื่นๆนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการติดตั้ง กันต่อเลยครับก็จะมาดูการติดตั้งหัว sensor นะครับถ้านะครับ รถใครที่มีนะครับน็อตสำหรับติดตั้ง หัวแบบ Wideband นะครับอยู่แล้วก็สามารถนำหัว sensor ของเรา นะครับใส่เข้าไปที่ท่อได้เลยนะครับแต่ถ้านะครับรถใครที่ยังไม่มีนะครับต้องนำท่อนะครับไปเจาะเพื่อติดตั้งน็อตนะครับเพื่อที่จะยึดหัว sensor ก่อนนะครับ ข้อควรระวังนะครับ การติดตั้งหัวนะครับควรที่จะให้ด้านปลายของหัวเนี่ยครับคือด้าน ด้านมือจับเนี่ยให้อยู่ด้านบนนะครับไม่ควรจะทิ่มลงด้านล่างนะครับ สองนะครับระยะห่างจาก หน้าแปลนท่อไอเสียนะครับ ก็ควรที่จะอยู่ประมาณ ยี่สิบเซนนะครับ ถึงสามสิบเซนนะครับโดยประมาณนะครับ แล้วก็ควรระวังคือนะครับห้ามให้นะครับ หัวหล่นควรกระกระแทกนะครับหล่นลงพื้นอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะทำให้หัวเกิดความเสียหายได้นะครับ ครับจากที่เราได้ดูการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาดูวิธีการใช้งานนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็จะนำชุดสายนะครับที่เราได้เสียบเข้าที่ตัวกล่องแล้วนะครับก็จะมี เนาะปลั๊กอยู่ สามส่วนนะครับ ปลั๊กตัวนี้นะครับก็จะเป็นปลั๊กที่สำหรับต่อเข้ากับ ชุดหัว sensor นะครับในส่วนที่เป็นนะครับที่มีปากคีบสีแดงกับสีดำนะครับก็ใช้ ไปต่อกับแบตเตอรี่นะครับที่อยู่กับตัวรถนะครับสีแดงก็คือขั้วบวกสีดำก็คือลบหรือกาวนั่นเองนะครับในส่วนของสองเส้นที่เหลือนะครับ เอาไปไว้ทำอะไรนะครับซึ่งสองเส้นที่เหลือเนี่ยนะครับก็คือสาย อนาล็อกเอาท์นะครับ ศูนย์ถึงห้า โวลต์ที่เราจะนำไปต่อกับอุปกรณ์อื่นๆนะครับอย่างเช่น ไดโน่ นะครับหรือตัวอื่นๆที่สามารถเก็บ Data ของ AF ได้นะครับสีดำก็คือกาวหรือขั้วลบนะครับส่วนสีขาวก็จะเป็นสัญญาณ ศูนย์ถึงห้า โวลต์นะครับที่ทางเราได้ทำรอไว้ให้ นะครับ เราก็จะมาดูนะครับ การเชื่อมต่อ สีดำขั้วลบนะครับ สีแดงขั้วบวกนะครับ จากนั้นก็จะมีไฟสถานะนะครับ ติดขึ้นมาที่ตัวกล่อง นะ เมื่อเรา ได้ต่อแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาดูในส่วนของ การเชื่อมต่อกับ แอปที่โทรศัพท์ ในการเชื่อมต่อที่โทรศัพท์นะครับเข้าไปที่แอปนะครับ API Lambda Sensor นะครับที่เราได้ติดตั้งไว้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะไปจับคู่บลูทูธที่โทรศัพท์ก่อนนะครับ นี่ผมจับคู่ไปแล้วนะครับ อ่าก็จะมีชื่อขึ้นมาเลยนะครับ AFR นะครับ Final หกนะครับ อ่าเราเลือกจับคู่แล้วนะครับ เราจะเข้าไปที่แอปนะครับ เสร็จแล้ว เราก็มาจับคู่ที่แอปอีกทีหนึ่งนะครับที่ตั้งค่านะครับ Connect Bluetooth อ่ะเลือกชื่อ นะครับ Lambda นะครับ AF นะครับ AFR อ่าถ้ามีค่าโวลต์แบตเตอรี่นะครับมีเข็มขยับ แสดงว่าตอนนี้ตัวแอปได้เชื่อมต่อกับตัวโมดูลแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูเลยนะครับว่าการทำงานมันเป็นยังไง นะครับ ค่า เอ F ก็จะเริ่มขยับแล้วนะครับ ตอนนี้ส่วนผสมก็อยู่ประมาณถ้าเป็น AFR นะครับ ก็อยู่ประมาณ สิบสี่ สิบสี่จุดสาม สิบสี่จุดห้า นะครับ แต่ถ้าเป็น Lambda ก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้าห้า ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ ในส่วนของพารามิเตอร์ที่เราโชว์ก็จะโชว์ทั้งเป็นแบบตัวเลขดิจิตอลแล้วก็เป็นเข็มอนาล็อก เผื่อแต่ละคนถนัดดูไม่เหมือนกันนะครับ และก็จะมีในส่วนของนะครับ อ่า test sensor เนี่ยครับ มันก็จะดูค่า Input ต่างๆได้นะครับ ที่เป็นโวลต์นะครับ เอ ดี ซี หนึ่ง เอ ดี ซี สอง อะไรพวกนี้นะครับ ที่เป็นค่าตัว sensor ส่งเข้ามานะครับ ทีนี้ก็ถือว่าการติดตั้งนะครับ การใช้งานเรียบร้อยนะครับ อ่า ทีนี้มาดูการเปลี่ยนแปลงบ้างครับ อ่า เวลาเราเร่งครับ เอ เปลี่ยนไหมครับ อ่า ก็จะมาหนาบางหนาบางก็ตามที่เราจูนไว้เลยนะครับ อ่ายกคันเร่งนะครับ อ่า มีการหยุดฉีดน้ำมัน การตอบสนองก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็ว สำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับของ AFR ก็มีประมาณนี้นะครับ มี F ในการปรับจูนนะครับ ดียังไงนะครับ ก็คือเวลาปรับจูนนะครับ คือตัวกล่องเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกล่องเดิม หรือว่ากล่อง API นะครับ เวลาเราปรับจูน กล่องสามารถจะปรับจูนได้เฉพาะน้ำมันนะครับ แต่ทีนี้ในส่วนของอากาศที่เข้าไปเนี่ยบางทีเราไม่รู้นะครับ หรือถ้ามี map sensor เราก็จะพอดูได้นะครับ หรือมี Air โฟร์ เงี้ยครับ เราก็จะรู้ว่าปริมาณอากาศเข้าเท่าไหร่ยังไงนะครับ แต่เข้าไปแล้วส่วนผสมที่ออกมาเนี่ยมันพอดีไหมนะครับ ปริมาณน้ำมันมากกว่าอากาศ หรืออากาศน้อยกว่าน้ำมัน ตรงเนี้ยเราจะไม่มีทางรู้เลย ถ้าไม่มีเครื่องมือวัดนะครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องมือวัดอย่างเช่น AFR นะครับ จะเป็นชนิด Wideband หรือ Narrow Band อะไรก็ช่างนะครับ แต่ต้องมีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสำคัญไหมสำหรับ AFR จากที่ผมเป็น tuner มาเนาะเกือบสิบปี ผมว่าค่อนข้างสำคัญนะครับ ค่อนข้างสำคัญ ซึ่ง AFR จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถ ตีโจทย์ให้เราได้แคบลง นะครับ ไม่ใช่จูนเดานะครับไม่ใช่จูนเพิ่มน้ำมันแล้วไปดูสีหัวเทียน นะครับไม่ใช่ปรับจูนแล้วไปดู กลิ่นของน้ำมันนะครับอย่างน้อยเราก็จะเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่เอาไว้ชี้วัดคร่าวๆนะครับผมบอกว่าคร่าวๆนะครับเพราะว่า AF ไม่ได้เป็นเครื่องมือที่บอกว่าการเผาไหม้นั้นมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุด มันก็ต้องใช้กับคู่กับเครื่องมืออื่นอีกต่อไปนะครับนี่คือข้อดีของ AF นะครับที่ทำไมต้องมี AF ในเวลา เราปรับจูนเครื่องยนต์หรือปรับจูนกล่องต่างๆนะครับ สำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะครับก็ตาม ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็รบกวนฝาก กดติดตามนะครับ กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับทาง API TECH ด้วยนะครับขอบคุณครับ